ละครสั้นเรื่อง กินนมหมดอายุชีวิตเปลี่ยน นี่ลูกมากินข้าวได้แล้ว โอ้ยวันนี้วันเสาร์แท้ๆ อยากนอนนานๆอ่ะ เออ ก็ได้ค่ะแม่ แล้วหนูจะลุกตอนนี้เลยค่ะ นี่ลูกตื่นสายจังเลยเนี่ย โอ้ยก็หนูขี้เกียจนี่แม่ แล้ววันนี้ข้าวกับอะไรหรอ เดี๋ยวแม่น่ะจะทำเบคอนใส่หมูนะ อ๋อไม่ใช่สิ ทำเบคอนใส่ไข่นะ ลูก โอเคค่ะแม่ เดี๋ยวหนูไปแปรงฟันก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่จะทำอาหารให้กินนะ โอเค โอ้ยไปแปรงฟันก่อนดีกว่า เอ้ย ลืมไปเลย แม่ทำแต่เมนูเดิมอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่เปลี่ยนเมนูบ้างเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ถ้างั้นเราไปกินข้าวเลยดีกว่า โอ้ยแปรงฟันเสร็จแล้ว ไปกินข้าวก่อนดีกว่า อุ๊ยได้กินหอมๆจังเลยอ่ะ ถ้างั้นเราไปหาแม่เลยดีกว่า แม่คะ เสร็จยังคะ นี่แม่ทำเสร็จแล้วนะ โอเคค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะไปกินตอนนี้เลยค่ะ ส่วนนมน่ะอยู่ในตู้เย็นนะ ไปหยิบได้เลย โอเคค่ะแม่ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูกินข้าวให้เสร็จแล้วก็ไปหยิบนมเลยนะคะ โอเค โอ้ยวันนี้ก็มีแต่เมนูเดิมนั่นแหละ แต่มันก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ ฝีมือแม่ทำน่ะอร่อยจริงๆ ถ้างั้นเรากินให้หมดเลยดีกว่า แม่คะ หนูกินหมดแล้วค่ะ ถ้างั้นหนูไปหยิบนมที่ตู้เย็นเลยนะคะ โอเค ลูกไปหยิบเลย เฮ้ย นมมันหมดอายุแล้วนี่ มันหมดตั้ง มันหมดเมื่อวานแล้วนะ ไม่ใช่สิ มันหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะเราจะกินยังไงดีล่ะ ไม่เป็นไรหรอก กินนมหมดอายุก็ได้มันไม่เป็นไรหรอก มันก็รสชาติเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้างั้นเราไปกินนมเลยดีกว่า นี่ลูกลืมดูเหรอว่านมนั้นมันหมดอายุยัง ถ้ายังไม่หมดอายุอ่ะบอกแม่นะ เออ มันยังไม่หมดหรอกค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะไปกินนมก่อนนะคะ โอเค ไปกินเลย แต่อย่าหากินของหมดอายุนะ แม่เตือนนะ โอเคค่ะแม่ ไม่เป็นไรหรอก ถ้างั้นเรากินนมเลยดีกว่า ตอนเรากินไปรสชาติก็เหมือนเดิมนี่ ไม่เป็นไรหรอก กินต่อไปเลยดีกว่า อุ๊ย สนุกมากเลยอ่ะ ถ้างั้นเราดู YouTube ก่อนดีกว่า อุ๊ย คลิปนี้ก็สนุกนะเนี่ย สนุกจริงๆเลย เอ๊ะ ทำไมปวดขี้จังเลยเนี่ย ถ้างั้นเราไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า โอ๊ย มาปวดอึอะไรตรงตอนนี้เนี่ย กำลังเล่นเกมอย่างสนุกเลยนะเนี่ย ถ้างั้นเราไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เอ๊ะ ทำไมมันอึไม่ออกเนี่ย หรือว่าเราจะกินนมบูด ไม่ใช่สิ นมหมดอายุแน่ๆเลย โอ๊ย ทำไมปวดท้องขนาดนี้เนี่ย หรือว่าเราจะท้องเสียกันแน่เนี่ย โอ๊ย ปวดท้องจังเลยเนี่ย เราไม่ไหวแล้ว ถ้างั้นเรานั่งอึอยู่ตรงนี้แหละจนกว่าอึจะออก โอ๊ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่น่าเลย เราไม่น่ากินนมหมดอายุแบบนี้เลย โอ๊ย ทำยังไงดีเนี่ย เราขี้รอบสองแล้วเนี่ย ถ้างั้นเราจะบอกแม่ หรือว่าไม่บอกแม่ดีเนี่ย โอ๊ย ตายแล้ว ไม่เราไม่น่ากินนมหมดอายุเลย โอ๊ย ตอนนี้ขี้รอบที่สามแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย ถ้างั้นเราไปบอกแม่ดีกว่า ทดทนไม่ไหวแล้ว โอ๊ย ไม่ไหวแล้วไปหาแม่ก่อนดีกว่า แม่คะ หนูปวดท้องมากเลยค่ะ หนูไม่ไหวแล้ว ลูกไปกินอะไรมาเหรอ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ เออ หนูกินนมหมดอายุค่ะ แล้วไปกินทำไมล่ะ แม่บอกสอนไม่จำเหรอว่าห้ามกินนมหมดอายุ แล้วลูกเป็นยังไงบ้างเนี่ย หรือว่าปวดหนัก เออ ตอนนี้ปวดหนักมากเลยค่ะ แม่พาไปหาหมอได้ไหมคะ หนูไม่ไหวแล้วจริงๆ หนูจะได้ขี้รอบที่สี่แล้วค่ะ หนูเริ่มปวดแล้วค่ะ ถ้างั้นหนูไปขี้ก่อนนะ ถ้าขี้เสร็จน่ะมาหาแม่นะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะไปหาหมอ ถ้าไปขี้ที่โรงพยาบาลน่ะ เรื่องใหญ่นะ ถ้างั้นลูกอ่ะไปขี้ตอนนี้เลย ก็ได้ค่ะแม่ โอ๊ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ทำไมลูกต้องไปกินของหมดอายุอย่างนี้ด้วยเนี่ย อย่าหากินเลยนะเนี่ย นี่ลูก อึ อึใกล้เสร็จยัง เออ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่น่ะจะไป จะพาไปหาหมอนะ โอเคค่ะแม่ หนูไม่น่าไปกินของหมดอายุเลยอ่ะ ก็บอกแล้วอย่าไปกินของหมดอายุไง มันก็จะท้องเสียแบบนี้แหละ พวกขนมปังน่ะหมดอายุเร็วนะ แต่นมน่ะ หมดอายุช้านะ แต่ลูกอะไปกินของหมดอายุได้ยังไงเนี่ย ก็หนู เห็นว่านมหมดอายุเมื่อวานแล้วค่ะ และหนูก็ลองกินดูว่ามันจะท้องเสียไหม แล้วหนูก็กินไปเรื่อยๆ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมง หนูกำลังเล่นเกมอยู่ดีๆ เนาะ หนูก็ปวดท้องหนักมากเลยค่ะ อ๋อ อย่างนี้เหรอ นี่แหละเลย แม่น่ะเลยเตือนไว้นะ อย่ากินของหมดอายุไง เออ หนูจะไม่กินแล้วค่ะ อย่าหากินเลยนะ นมหมดอายุน่ะ เดี๋ยวจะท้องเสียอีก ถ้างั้นเราไปขึ้นรถกันเลย ป่ะ ถ้างั้นเราไปหาหมอกันเลย ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะ ตามแม่มาเลย ถ้างั้นเราไปหาหมอเลยดีกว่า โอ๊ย ไม่น่าเลย ถ้างั้นเรานั่งรอเลยดีกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวรอแม่ตรงนี้นะ ไม่ใช่สิ ถ้างั้นลูกนั่งรอตรงนี้นะถ้าเดี๋ยวแม่น่ะ จะไปเอายานะ นั่งรออยู่ตรงนี้นะ อย่าซนนะ โอเคค่ะแม่ เออ สวัสดีค่ะหมอ เออ น้องมิโอะเป็นอะไรเหรอคะ เออ น้องมิโอะอะท้องเสียค่ะ ท้องเสียเนื่องจากอะไรคะ เออ กินนมหมดอายุค่ะ เออ น้องอึกี่ครั้งแล้วคะ เออ ประมาณสี่ครั้งค่ะ โอเค ถ้างั้นเชิญนั่งรอเลยนะคะ โอเคค่ะหมอ เชิญคุณกาญจนามารับยาค่ะ หมอเรียกแล้วนะ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ โอเคค่ะแม่ เออ จะมียาแก้ปวดท้องนะคะ กินเช้าและเย็นนะคะ ต่อไปก็จะมียายาหยุดถ่ายค่ะ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็หมอหมอจะแถมเกลือแร่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะหมอ เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ ปาลูกกลับบ้านดีกว่า เออ ก็ได้ค่ะ บอกแล้วอย่าหากินเลยนะ นมหมดอายุน่ะ โอเคค่ะ หนูจะไม่กินนมหมดอายุแล้วค่ะ สัญญานะว่าจะไม่กินนมหมดอายุนะ โอเคค่ะแม่ หนูจะไม่กินอีกแล้วค่ะ เพราะว่าหนูอะกลัวมากเลย หนูไม่อยากท้องเสียอีกค่ะ โอเค ถ้างั้นแดดมันร้อนถ้างั้นขึ้นรถเลย